สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนโจทย์ลงในสมุดเล่มรวมแบบฝึกหัดกันนะคะ โจทย์ของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระจายเลข เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบสมุดเล่มรวมแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วก็เปิดไปหน้าถัดไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนคำสั่งกันก่อนเลย พร้อมแล้วใช่ไหม อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเขียนคำสั่งกันก่อนเลย จงกระจายเลข จอโองอจง จอจาน งองู กรออะกระ กอไก่ รอเรือ สระอะ จออายอใจ จอจาน สระอา ยอยักษ์ ลอเอขอเลข สระเอมีหนึ่งขานะคะ ลอลิง ขอไข่ อ่า เราได้คำสั่งแล้วนะคะ จงกระจายเลข ทีนี้พอเด็กๆเขียนคำสั่งเสร็จแล้ว เด็กๆต้องเขียนเลขข้อด้วยนะคะ โจทย์ของเราวันนี้จะมีทั้งหมด สิบ ข้อ เลขข้อเวลาเราเขียนเลขข้อเราจะต้องเขียนที่ไหนคะ หน้าอะไรเอ่ยลูก หน้าเส้นสีแดงนะคะ เรามาเริ่มเขียนเลขข้อกันเลย อย่าลืมเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ ใต้คำสั่ง เขียนข้อหนึ่งเลยค่ะ เขียนข้อสอง เขียนข้อสาม เขียนข้อสี่ เขียนข้อห้า เขียนข้อหก เขียนข้อเจ็ด เขียนข้อแปด เขียนข้อเก้า แล้วก็ข้อสุดท้ายเขียนข้อสิบ ข้อสิบมีหนึ่งนำศูนย์นะคะ พอเราได้เลขข้อสิบข้อแล้วทีนี้เรามาเขียนจำนวนที่กำหนดให้กันดีกว่า จำนวนที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่หนึ่งครูยุ้ยกำหนดให้เป็นเลขสิบค่ะ เลขสิบมีหนึ่งนำศูนย์ เว้นสองบล็อกนะคะ เขียนเท่ากับ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองครูยุ้ยกำหนดให้เป็นสิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่งหรือหนึ่งนำหนึ่งนะคะ แล้วก็เว้นสองบล็อกเขียนเท่ากับค่ะ ข้อสามค่ะ ครูยุ้ยกำหนดจำนวนให้เป็น สิบแปด มีหนึ่งนำแปดนะคะ แล้วก็เขียนเท่ากับค่ะ ข้อสี่ค่ะ ครูยุ้ยกำหนดจำนวนให้เป็น สิบเก้ามีหนึ่งนำเก้าแล้วก็เขียนเท่ากับค่ะ ข้อห้าค่ะ ครูยุ้ยกำหนดจำนวนให้เป็น ยี่สิบ มีสองนำศูนย์ แล้วก็เขียนเท่ากับนะคะ ข้อหกค่ะ ข้อหกครูยุ้ยกำหนดจำนวนให้เป็น ยี่สิบเอ็ด มีสองนำหนึ่ง อย่าลืมเขียนเท่ากับด้วยนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ กำหนดจำนวนให้เป็นยี่สิบสามมีสองนำสาม ข้อแปดค่ะ ให้เป็นสามสิบหก มีสามนำหก ข้อเก้าค่ะ สี่สิบมีสี่นำศูนย์ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสิบค่ะ ครูยุ้ยกำหนดจำนวนให้เป็น สี่สิบห้ามีสี่นำห้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โจทย์ การกระจายเลขของเรามีทั้งหมดสิบข้อ และเดี๋ยว เราไปทำพร้อมๆกันในคลิปถัดไปนะคะ